อุ้มท้องออกโซเชียล หลังลาออกทุบโต๊ะข่าว เรือนหอเจี๊ยบจิตดี เปิดตัวสามีที่รอ 15 ปี หลังแยกทางพุทธอภิวรรณ เรียกว่า ลักกี้อินเกมแอนด์ลักกี้อินเลิฟ เลยทีเดียว สำหรับผู้ประกาศข่าวคนเก่ง จิตดี ศรีดี ที่นอกจากจะคว้าใจของแฟนข่าวทั้งประเทศด้วยรอยยิ้มที่น่ารัก พูดน้อย เธอทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเยี่ยม ทุ่มเทเวลาให้กับการศึกษาหาข้อมูลข่าว เพื่อให้อัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รับรู้และเข้าใจให้ได้มากที่สุดนอกจากนั้น จิตดีก็มีมุมหวานที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน คือในส่วนของหัวใจกับแฟนหนุ่มก๊อฟที่คอยดูแลเป็นอย่างดีทุกเวลาอีกด้วย เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show จิตดีได้เปิดเรื่องราวในชีวิต พร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมด ในเรื่องของการเป็นผู้ประกาศข่าวที่พูดน้อยที่สุด แต่ปลื้มใจที่คนทั้งประเทศจำได้ และยังได้เคลียร์ใจกับคุณพุทธะ ที่ถูกหลายคนตั้งคำถามว่าน้อยใจไหม ที่เวลาร่วมงานจิตดีแทบไม่มีประโยคพูด พร้อมเผยเคยน้ำตาคลอตอนออกอากาศ เพราะความผิดที่โดนทุกวัน ส่วนในเรื่องของหัวใจ งานนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จิตดีได้เปิดตัวก๊อฟแฟนหนุ่มที่เคยเป็นเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกัน และแอบชอบจิตดีมานานถึง 15 ปี ที่ในที่สุดก็ก้าวเข้ามาเป็นแฟน เรียกว่าเป็นระยะเวลาที่รอมานาน แต่คุ้มค่ามากที่ได้มายืนอยู่ข้างกันในวันนี้ ถาม แต่จริงๆคงไม่มีใครที่พูดน้อยจนคนรู้จักกันทั้งประเทศ เวลาที่เขาโยนมาตกใจไหมในช่วงที่อ่านข่าวด้วยกัน ก็ต้องรับให้ทัน และจะต้องให้ทันว่าเราจะต้องตอบตรงไหน ตอนที่เราอยู่ตรงนั้น ถามตรงๆ เรารู้สึกว่าเราถูกกดไหม พี่เขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าถูกกดเลยนะคะ เจี๊ยบนั่งตรงนั้น เรารู้สึกว่าทำยังไงให้คนดูดูงานของเรา ดูเรื่องที่เรากำลังจะเล่า เราทำงานกันเป็นทีมค่ะ ไม่เคยว่าใครจะต้องมาแย่งซีนกัน เจี๊ยบไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย แต่ก็มีเหมือนกันน้ำตาคลอออกอากาศเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น ใช่ค่ะ พอไม่ทันใจหรือผิดเข้า เราโดนทุกวันทุกวัน พอมาถึงจุดหนึ่ง เราคิดว่าไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว ไปลาออกเลย น้องๆในทีมก็วิ่งมาก่อเรา พูดให้เราใจเย็นๆ เราในใจตอนนั้นคือไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้ว คิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับตรงนั้นแล้ว ถามถึงเรื่องหัวใจกันบ้าง เห็นว่าใช้เวลาถึง 15 ปีเลย ที่กว่าจะได้มายืนเคียงข้างคอยดูแลกันแบบนี้ ก๊อฟแฟนจิตดี เรารู้สึกประทับใจเขาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือ 15 ปีที่ผ่านมา เราจะนึกถึงตอนที่เราเรียนหนังสือด้วยกันตลอด แล้วเวลาที่เราเห็นเขาในทีวี ผมจะเปลี่ยนช่อง เพราะเราไม่อยากเจอ เดี๋ยวเราเจอเขาแล้วเราจะต้องจีบ 15 ปีที่รอมา รู้สึกคุ้มค่าที่ได้มาอยู่ข้างๆเขาไหม คุ้มครับ คุ้มเหมือนฝันในวัยเด็ก มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ในใจเราตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะจีบเขาเป็นแฟน แต่สุดท้ายเราก็ฝืนใจตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวนะ เขาไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลยนะ เราเห็นเขาตอนอยู่กับคุณพุทธะ พูดไม่เก่ง พูดไม่ทัน อยู่บ้านขี้บ่นไหม โห ยิ่งวันไหนอยู่กับคุณพุทธะแล้วไม่ได้พูดนะครับ กลับบ้านมาคือป๊า วันนี้มีไม่ได้พูดเลย ผมก็ปลอบใจเขาว่าไม่ได้พูดไม่แปลกหรอก ถ้าได้พูดคือแปลกนะ เขาเลยกลับมาบ้าน เขาก็มาบ่นเป็นชั่วโมงเลยครับ ซึ่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งของผู้ประกาศข่าวสาวของเราที่ไม่มีใครรู้